เรามาให้แป๊บหนึ่ง ใครที่มีความทุกข์อยากให้เราทำนายให้ก็เชิญเลย มา มา มามูกันเลย มามูกัน ใครอยากให้เราทำนายดวงให้เชิญนะคะ คำถามแรกฟรี คำถามถัดไปรบกวนส่งของขวัญเพื่อเป็นการสนับสนุน YouTube เพราะเขาให้พื้นที่ในการทำนายดวงเนาะ แล้วนี่เป็นอะไร นี่ เข้ามาแล้วช่วยกันกดแชร์กดไลค์ให้เราด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามรบกวนกดติดตามให้เราด้วย เป็นค่าครูคำถามแรกเนาะ แล้วก็เวลาเราลงคลิปใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดในการทำนายดวง ในการรับชมคลิป เวลาเราไลฟ์สดดูดวงทำนายดวงก็จะได้ให้เรารับใช้ในการทำนายดวงให้เนาะ <laughs> ใช่ เราไลฟ์บ่อย ไม่ดีหรอคะ ไม่ชอบใช่ปะ ไม่ คือเราไม่ได้ลงคลิปไง เราก็กลัวเพื่อนๆแบบว่า เอ้ย ลืมเราอ่ะ อ่ะ พรุ่งนี้ไม่ไลฟ์แล้ว <laughs> พรุ่งนี้ไม่ไลฟ์แล้ว พรุ่งนี้ไม่ไลฟ์ พรุ่งนี้ไม่ไลฟ์ คุณต้นคะ คุณต้นช่วยกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่วยแชร์ ช่วยกดไลค์ให้เราด้วยนะคะ รู้สึกว่าคุณเบล ใช่ไหม รู้สึกว่าจะไปสอบครูทุกจังหวัดแล้วนะ แล้วทำไมอ่ะเป็นอะไร เป็นอะไรอ่ะ แอร์เราเสีย เพื่อนๆคะมีอยู่7คนกดถูกใจ3คนรบกวนกดให้ครบด้วยได้ไหมคะ วันนี้เรามีเพชรใหญ่มากเห็นไหม สมใจเราเลย เรารอน้องนูรา นูราของเราไปไหนไม่รู้ หายไปแล้ว คุณอะไรนะ คุณคานซาเหรอคะ คุณคานซา คนคุยจริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงกับเราคะ จริงๆแล้วเขารู้สึกยังไง รู้สึกยังไงเหรอ เขารออะไร อ๋อ รอให้คุณชัดเจน เขามองว่าคุณเจ้าชู้ รักสนุกไม่ผูกพัน มีคนเข้ามาพัวพันคุณเยอะ จริงๆแล้วเขาก็รู้สึกว่า อยากมีเราเป็นแฟนนี่แหละ ก็อยากมีเราเป็นแฟน เป็นไงเพราะไหมคะ คุณบอล เอ้ย คุณเบล สอบ ลงสอบข้าราชการครู จังหวัดสมุทรปราการ ผ่านไหม โอ้ อ๋อ ผ่านไหม ก็ผ่านนะ แต่จะมีคู่แข่งที่เราน่าปวดหัวน่าเกรงขาม เขาเป็นคนที่ดุเหมือนกันนะ เรามองว่า 70% มันมีอะไรที่ต้องเครียดอะ ต้องจริงจังนะคะ ต้องอ่านหนังสือ จริงจัง หรือว่าลงสนามสอบเนี่ยแบบ ลุยไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวคู่แข่ง ไม่ต้องไปกลัว ไม่ได้งอน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไม่มาแล้ว <chuckles> คุณอาลีเขาคิดอะไร อะไรอยู่ตอนนี้เขาคิดอะไรคุณอาลี แล้วทำไมน้องเราเพิ่งได้ทายคุณน่ะ น้องอะไรนะ ที่แซวว่ามาบ่อย ทำไมวันนี้เราเพิ่งได้ทายอ่ะ แล้วทุกวันคุณคานซา แล้วทำไมทุกวันไปไหนอ่ะ ทำไมรู้ว่าเราไลฟ์อ่ะ คุณอะไรคุณอาลีเขาคิดอะไรอยู่ตอนนี้ คุณอาลี คุณอาลี คนที่คุณถามคิดอะไรอยู่ คิดว่าคุณมีทิฐิมีอีโก้กับเขาเป็นคนที่เจ้าชู้ อ่อยไปเรื่อยเฟิดไปเรื่อย แล้วก็คบทีหนึ่ง 2-3 คน คุณมีอะไรอะ ทำไมไพ่มันขึ้นเมียน้อย ขึ้นเมียน้อย หลงเมียน้อย รักเมียน้อย หลงที่2เบอร์2อยู่ ไปไหนก็ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย คุณแตง มาร์ค เมกา หรือ อู เหยชาวจีน ใครคือคู่ของคุณ คนนี้คนเมกา คนจีน มองเหมือนยังไม่ใช่ทั้งคู่เลยนะ เดี๋ยวจะมีไอ้คนแรกเนี่ย คนอเมริกาเนี่ย เดี๋ยวจะมีเรื่องราวปัญหาเกิดขึ้น แล้วก็จะต้องแบบว่า คุณต้องคิดตัดสินใจเอง แล้วก็จะจบด้วยความรวดเร็วกระทันหัน ส่วนคนจีนเนี่ย เราจะมีเรื่องเศร้าหดหู่ ความรักความสัมพันธ์ไม่มีความสุข แล้วก็เครียด จะมีการ คิดไม่ดี คิดไม่ซื่อ หลอกลวง แล้วเราก็จะมาเริ่มพูดคุยกันใหม่ แต่มันจะไม่บุ่มบ่าม คนแรกอะไม่โอเค คนที่สองก็ประมาณ 50-50 ถามว่าทั้งคู่ใช่คู่คุณไหมก็ น่าจะเป็นคู่กรรมกันนะคะ ต้องชดใช้ คุณส้มพี่เอิร์ก เขาจะเปิดตัวเราเร็วๆนี้ไหมเปิดไหม ยังค่ะ ยังมีการ ปิด อยู่ ดูเหมือนเราจะขอร้องให้เขาเปิดไหมแต่เขายังเงียบอยู่ อย่าไปสติ๊กเขาเยอะค่ะ สติ๊กเขาเยอะแล้ว โอ้คุณนานทีปีหนสวัสดี เราเพิ่งได้อ่านหน้าชื่อยูทขออภัยค่ะ คิดถึงจังเลยคิดถึงเราไหมเอ่ย คุณนิสาคุณเบน คนคุยครึ่งปีหลังคุณคุยครึ่งปีหลังคนที่คุยด้วยเขาจะมาหาไหม จะมาหาไหมเขาทำงาน ทะเลาะกันหัวดื้อหัวรั้นทิฐิเยอะอ๋อยังไม่มา มีการบล็อกการติดต่อสื่อสารกันไปก็ยังคงเป็นอย่างนั้นอยู่ ติดอยู่ใช่ไหมครับติดอยู่ใช่ไหมติดอะไรอ๋อ ได้70% แหละ อีก 30% ดูเหมือนคุณจะต้องแบบ อย่าไปนอนดึกอย่าไปเครียดมันนะ แล้วหนังสือเราก็หรือ เราจะต้องทำการบ้านเหมือนกับแบบว่า รู้เขารู้เราแล้วก็ สถานที่ที่เราไปสอบเป็นยังไงใครเป็นยังไงคนที่จะสัมภาษณ์รอบไหนเป็นยังไงคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะต้องเหมือนประมาณว่าความรู้รอบตัวด้วย คุณแพทเขาคิด ยังไงกับเราคุณแพทเขาคิดยังไง เขาคิดยังไงเหรอคะ เขาอยากจะ เอาชนะปัญหาอยากจะตัดปัญหา เขาอารมณ์ไม่ดีนะตอนเนี้ย พร้อมอะพร้อมที่จะแบบบุกตะลุยกับปัญหา เขาคิดยังไง เขาทุกข์มาสักพักหนึ่งแล้วแหละแล้วยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับ อยากหลุดพ้นปัญหา อะไรเนี่ยมีคนที่หนึ่งเบอร์หนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องอะไร เรามองว่าเขาอยากเอาชนะปัญหาอยากเอาชนะใจคุณก็ได้แล้วปัญหาตอนนี้มันเยอะมันถาโถมเข้ามา เขาทุกข์ เขาอยากอยู่กับเรา แต่ว่ามันมีปัญหาเยอะเกิน โอ้ขอบคุณสำหรับของขวัญขอให้ได้กลับคืนไปล้านเท่าเลยคุณน้ำฝน ดวงความรักหน่อยค่ะน้ำฝน ดวงความรักของอุ่นน้ำฝน <coughs> ดวงความรักของคนน้ำฝนช่วงนี้เนาะ มีความคิดที่แตกแยกไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน มีการแอบส่องแอบมอง ไม่กล้าคิดไม่กล้าตัดสินใจ แต่ส่องมองนะ แล้วก็ ความรักช่วงนี้ มองเหมือน ต้องเอาชนะปัญหาอะไรอุปสรรค เดี๋ยว ภายใน6เดือนเนี้ยจะมีการได้เริ่มต้นพูดคุยอะไรกันใหม่ๆ สิ่งดีๆโอกาสจะเข้ามาค่ะ ดูเหมือนจะได้มีการพูดอะไรกันพูดกันแบบจริงใจหมดเปลือก ขอบคุณที่คิดถึงควรไปต่อหรือปะครับอะไรนะ ควรไปต่อหรือ ปะครับอะไรคะ คุณอะไรอ่ะ อะไรอ่ะเราตอบอะไรไปให้อ่ะ เราก็จำไม่ได้นะ คุณดาพรุ่งนี้จะมีโชคไหม ไม่มี ทำงานเถอะค่ะ ทำงานก่อน โชคกับการทำงาน ถ้าไม่เชื่อลองซื้อดูแต่ถ้าซื้อนิดเดียวพอนะคุณเบบี้คุณออย คนที่คุยอยู่ตอนนี้เขาจริงจังกับเราไหม จริงใจสิ เดี๋ยวนะจริงใจไหม จริง คุณส้ม คนที่ส้มทำไมเราต้องไอ <coughs> คนที่ส้มคิดถึง ยังมีโอกาสได้เจอกันอีกไหม มีโอกาสไหม ยังนะคะ ยังไม่ได้เจอ ยังไม่มีโอกาสได้เจอ ยังนิ่งอยู่ แต่ดูเหมือนว่า ท่าทีของทั้งสองฝ่ายเนี่ยอยากเจอ แต่ไม่มีใครพูดก่อน เลือกที่จะเงียบกัน เราจะได้เจอไหม คุณอะไรนะ คุณมารัตเหรอคะ อะไรอะ ถามว่าอะไรอะ เขาคิดถึงเราบ้างไหม ขอชื่อเล่นด้วยค่ะ เขาไม่เลือก อะไรอะ อะไรคะ คุณอะไรเนี่ย อ๋อ คุณฟาริก คุณฟาริกถามว่าควรไปต่อ หรือเปล่าครับ ใช่ไหม ควรไปต่อหรือเปล่า ควรไปต่อไหม ไม่ควรค่ะ ไม่ควรหรอก เพราะว่าเขาก็เป็นคนที่ไม่ได้ง้อเราเหมือนกัน ดูเหมือนว่าถ้าเกิดอยู่กับเขาต่อไปคุณจะโดนหลอกนะ เพราะเขาก็ไม่ได้มีคุณคนเดียว เขาคบเผื่อเลือก คุณศักดิ์ความรักควร ติดต่อพูดคุยกับเขาดีไหมครับ เราให้คำถามเดียวนะคะ คุณศักดิ์ เราให้ฟรีคำถามเดียว ควรติดต่อไปไหม ควรติดต่อไปค่ะ ติดต่อไป จะได้เคลียร์ปัญหาที่มันมีความเครียดขัดแย้ง อาจจะมาจากกันโดยที่ไม่ได้เคลียร์ก็ได้ ควรที่จะมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยเคลียร์ แล้วก็พูดจากันดีๆ อย่ามุทะลุดุดัน แต่จงเลือกที่จะประนีประนอม แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ไปหาเขาก็ได้นะ ไพ่เดินทางขึ้น ถ้าเราดื้อเรา ไม่ยอมพูดความจริงอะไรเงี้ยไม่ปากกับใจเราไม่ตรงกันอยากดีแต่ไม่พูดแล้วจะได้ดีกันไหม ก็ไปเถอะค่ะไปพูดคุยกันไพ่บอกว่า ให้ไปติดต่อสื่อสารได้แล้วก็ไปหากันตัวเป็นๆเลยได้ อย่าเอาแต่ใจตัวเอง รักเขาชอบเขาก็พูดไปตรงๆอย่าดื้อ ไพ่บอกว่าอย่าดื้อ ทำไมคุณดื้อล่ะ <chuckles> หรือว่าไม่กล้าอะไรอย่างงี้หรือเปล่า ก็ไม่ได้คุยนะคะ เขาไม่รู้หรอกว่าเรารู้สึกคิดอะไรในใจอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้มามีไพ่เปิดแบบเรา คุณนุ๊กเขาคิดถึงเราไหม ไม่คิดถึงอ่ะ เพราะว่าเขามีปัญหาเยอะตอนนี้ คุณออยดวงจะได้รถ คันนี้ไหม รถของคนรักเหรอคะ หรือคนที่ ห่างกัน มีโอกาสได้นะ แต่ต้องมีคนช่วยพูดอะ ช่วยพูดคุย คุณต้างานที่ทำอยู่จะมั่นคงไหมคะ ไม่ค่ะ ผมเคยบอกเขา แล้วครับความรู้สึก อะไรอะ บอก ผมเคยบอก แล้วครับความรู้สึก แต่เขาบอกว่า ผมว่ารักแบบพี่น้อง อ๋อใช่ เพราะว่าเขามองว่าที่แรกอะมองว่าคุณการเงินโอเค แล้วพอมาต่อมา มันจบอะความรักความสัมพันธ์ก็เลยเปลี่ยนเป็นแบบพี่น้อง จะไปง้อเขาเหรอหรือว่าจะให้เขารัก ถ้าเกิดบอกรักเขาจะรับไหม บอกรัก ไม่ ตอนนี้ยัง เหมือนเขารอใครนี่แหละ เขามีคนรักของเขาแล้วอะ ต้องรอเวลาไป เออ เพื่อนๆคะ ขออนุญาตจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะ มัน กี่ทุ่มแล้วเนี่ย เขาบอกว่ามันจบแล้วไพ่บอกว่ามันจบแล้วความรักความสัมพันธ์น่ะเขาก็เคย อยากที่เขาก็เคย ดูเหมือนว่ามันไพ่คนรักขึ้นน่ะแล้ว เมื่อกี้นี้ไพ่คนรักขึ้นแล้วก็มันมีการจะต้องจบอะ จบไป แล้วก็เปลี่ยนแปลงสถานะ ค่ะ ขออนุญาตจบไลฟ์แค่นี้นะคะ กดติดตามเราไว้นะคะสำหรับวันนี้ใครที่ให้เรามาขอให้ได้กลับคืนเป็นล้านเท่าเลย ส่วนใครที่เคาะจอเคาะใจแชร์กดติดตามก็ขอให้ สมหวังด้วยความรวดเร็วดังใจหมายเนาะ ขอจบการทำนายไว้แค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ